กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากับคลิปคุยหลังดู Solo Leveling อี พี ที่เท่าไหร่วะเนี่ย เอ่อ อี พี ที่ หก นะครับ เป็น อี พี ที่ผมรู้สึกประทับใจนะ จริงๆ ภาคนี้เนี่ยผมประทับใจตั้งแต่มันเปิดภาคมาแล้วแหละ หากใครได้ดูคลิปคุยหลังดู Solo Leveling ของช่อง Anime Zone เนี่ยก็จะเห็นว่าผมด่าแม่งมาโดยตลอดเลย ไอ้เรื่องเชี่ยนี่คือแบบแม่งไปอ่านมังงะหรือซื้อนิยายหรือหาเหวอะไรก็ได้ ไม่ต้องมาดูแม่งหรอกไอ้ตัวของไอ้ซีรีส์ที่มันเป็นทีวีเนี่ยมันกำกับโคตรกากเลยในภาคแรกนะครับ แต่พอเป็นภาค สอง นี้ผมบอกเลยว่าโอ้โห ผมอยากจะถอนคำพูดก็แล้วกันนะครับว่าภาคแรกมันห่วยแตกนะ คือภาคแรกเนี่ยแม่งห่วยแตกครึ่งแรกก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยหลายคนก็เสียงแตกออกเป็น สอง ฝ่ายนะครับว่าบางคนก็บอกว่าโอ้โหโคตรดีเลย Solo Leveling แต่พอมาเป็นครึ่งหลังบางคนก็บอกว่าเออมันก็ดีครึ่งหลังอะครึ่งแรกก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิม แต่บางคนก็ยังยึดติดยึดถือว่าภาคแรกแม่งห่วยเหมือนกับผมที่บอกว่าภาคแรกมันห่วยอะนะคือ ถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีแค่ สามสี่ ตอนหลังแค่นั้นเองนะครับก็เลยอ่ะตีรวมๆว่าภาคแรกแม่งห่วยแตกไป แต่กลายเป็นว่าไอ้ภาค สอง นี้เนี่ยเสือกทำออกมาดีเฉยเลยนะครับเหมือนเปลี่ยนผู้กำกับนะและในตอนที่ หก นี้ครับเป็นตอนที่ผมเนี่ยโคตรประทับใจเลยเออโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ อี พี ที่ หก นี้สำหรับอ่า อี พี ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ทำคุยหลังดูนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเฉยๆไม่มีอะไรให้พูดนะครับแต่ อี พี นี้มันต้องพูดจริงๆฮะโอเค อี พี นี้ครับเปิดมาหลังจากที่พี่ซองจินอูของเราเนี่ยแกเข้าไปใน dungeon นะนะแล้วทีนี้แบบ hunter ชาก็ไม่รู้แบบอยู่ๆอีท่าในอยู่ๆก็อยากจะมาสำรวจ dungeon นะครับเพราะแบบตกผลึกทางความคิดอะไรบางอย่างได้นะครับซึ่งในช็อตนี้ก็เป็นช็อตเอ่อคายคำไปนะครับ <laughs> ที่แบบมาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งอ่ะคือจะเข้าไปยังไงอ่ะแบบไม่มีอาวุธนะครับก็เลยตอนแรกจะไปมือเปล่าแล้วนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่ากำกับ comedy ได้ใช้ได้เลยนะครับอ่ามันจะเป็นช็อตที่แบบว่าเอ่อมีอาวุธให้ฉันไหมคะใช่ไหมแล้วเอ่อไอหัวหน้างานเนี่ยก็บอกว่าเออผมมีแต่เนี่ย pickaxe เนี่ยเอาเอาหรือเปล่า <laughs> เออก็ถือ pickaxe เข้าไปก็เป็นช็อตได้ฮาหนึ่งช็อตทั้งๆที่ตัวละครตัวนี้ครับไม่เคยได้มีบทหรือว่าอะไรมาก่อนเลย พอมาช็อตนี้ก็เรียกได้ว่าขาย character ของเธอออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วแหละว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆขรึมๆนะแต่ก็มีความแบบโกโก้เปิ่นๆตามสไตล์สาวๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับก็มีความน่ารักอยู่ในตัวนะนึกว่าจะเป็น character แบบ hunter rank S ผู้แบบว่าเงียบขรึมไม่คุยกับใคร แล้วก็เป็นสไตล์แบบเอ่อนิ่งๆหยิ่งๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเออเธอก็ดู friendly กว่าที่คิดนะฮะเออก็เป็นการขาย character ไปในช็อตนี้ซึ่งก็โอเคใช้ได้นะครับทีนี้เราก็จะเจออ่า bad ซี จี ในนี้นะ <laughs> ซึ่งถามว่ามัน bad ขนาดไหนมันมันก็ไม่ bad ครับเขาก็ใช้ฉลาดอยู่โดยการใช้อ่าพวกเบลอนะครับเบลอเป็นระยะเลนให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องไปโฟกัสไอ้พวกนี้มากเท่าไหร่เออซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้ที่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับดีกว่ามาใช้ตรงๆใกล้ๆนะฮะไอ้พวกเนี้ยผมพอเข้าใจได้เพราะมันเป็นกองทหารที่เป็นตัวของตัวประกอบของตัวประกอบอีกทีนึงอ่ะมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปลง detail อะไรมากนักนะครับแต่ว่าพวกพี่แกก็ พยายามปั้นโมเดลให้มันหลากหลายอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเราก็จะเห็นว่าเออ มันมีสัดส่วนที่แตกต่างกันอยู่ในตัวของเหล่าพวก High Orc เนี่ย ทีนี้มันเป็นการเปิดศึกระหว่างพี่ซองกับอ่าไอตัวของ king ของ Orc เนี่ยเนาะ ช็อตนี้มันก็จะเป็นช็อตแบบงานต้องเป็นงานเอาจริงแล้วแหละ เป็นงาน showcase แล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ก็ใส่สุดกันไปแล้วไอตอนก่อนหน้าเนี่ยผมว่าผมก็ชอบแล้วนะแอคชั่นก่อนหน้าเนี่ยพอมาตอนนี้ครับมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย หรือว่า Solo Leveling ใน อี พี ที่ หก หรือว่าในภาคที่ สอง นี้เนี่ยเขาจะมาเอา Best Action ประจำปี สองพันยี่สิบห้า กันนะ คืองานมันเอาจริงมากครับ หากใครเคยดู Sword Art Online พวก War of Underworld หรือว่า Sword Art ภาคหลังๆ ที่มันที่มันเริ่มทำแอคชั่นแบบอีกนิดเดียวจะเป็น Fate อ่ะ คือนี่แหละฮะ นี่คือ Solo Leveling เลย นี่คือแบบ Solo Leveling ถ้าเกิดไป comp งานเอฟเฟกหรือว่าไปใส่พวก Particle อะไรขึ้นมาอีกนิดนึง หรือว่าทำให้ frame rate มันลื่นขึ้นเนี่ย อีกนิดเดียวครับ แม่งจะเป็น Fate แล้วนะ เออ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับ อ่ะมันก็จะมีการเล่าความกดดันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับ ใครดูมาแล้วก็พอจะเข้าใจนะ เราจะไปกันเร็วๆนะครับ เราจะพูดถึงงาน production ในช็อตนี้ล้วนๆ ช็อตนี้พี่ซองของเราเนี่ยนอกจากจะแบกของแล้วยังกลับมาแบกคนอีกนะ เราก็จะได้เห็นพี่ซองเนี่ยไม่ปกปิดพลังของตัวเองต่อไปละโชว์เลย นี่มีอะไรโชว์ออกมาให้หมดนะ ช็อตนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่เท่ว้าวนะครับ ใครที่เชียร์มาหรือว่าใครที่เป็นติ่งมาเนี่ยได้เห็นฉากนี้ก็แบบเอาวะพี่ซองแม่งเอาจริงและปล่อยแบบทหารเงาออกมา แล้วก็ปากดีใส่กันอ่ะมันเป็นช็อตปากดีใส่กัน ซึ่งผมชอบอ่าการกำกับช็อตนี้มากเลยนะ <laughs> มันมันคือเหมือนแต่ละคนคือบัฟใส่กันก่อนก่อนที่จะใส่กันอะไรแบบนี้นะครับเออเจ๋งๆนะครับทีนี้พอเปิดบัฟใส่กันแล้วครับไอพี่หัวหน้า Orc นี่ก็แบบว่าโกรธไงโกรธเกรี้ยวนะแต่จังหวะที่โกรธเกรี้ยวกำลังจะใส่กันปุ๊บเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้วครับช็อตการกำกับที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือท่านผู้แทนราษฎร เออแล้วก็มาคุยอะไรไม่รู้เกาะไอไอเรื่องของเกาะนั่นน่ะไม่จบสักทีพูดมาตั้งแต่ไอภาคหนึ่งแล้วแล้วแบบไม่รู้มึงจะปูอะไรหลายรอบซึ่งหัวข้อมันคือหัวข้อเดิมเข้าใจไหมมันเป็นหัวข้อเดิมที่มึงเก็บไปเล่าช็อตเดียวก็ได้ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาเล่าอะไรอย่างนี้หลายรอบคือพอเข้าใจที่เอาไอ้ตัวนี้ออกมาตอนกลางๆเรื่องนะครับเพราะตอนท้ายๆเนี่ยจะเป็นการเอาตัวละครของพี่แกไปเปรียบเทียบพลังกับซองจินอูว่าระหว่างเขากับฉันเนี่ยใครเก่งกว่ากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถามลูกน้องอ่ะคือคือถ้ากูเป็นลูกน้องกูก็คงจะตอบว่าโอ้ยมันก็ต้องเป็นลูกพี่อยู่แล้วสิครับใช่ไหมแต่ลูกน้องก็เออตอบตามความจริงไปนะครับมันเป็นอะไรที่แบบขัดอรรถรสในตอนที่มันกำลังจะแอคชั่นมันๆนะนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่กลับมาเล่าอย่างนี้อีกแล้วนะครับแต่ผมก็ชอบอยู่ดีแหละถึงแม้ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีเลยนะแต่ตอนนี้ก็เลือกที่จะกลับมาเล่าอย่างนี้อีกมันเป็น mechanic การเล่าของเรื่องนี้เหรอทำไมมันไม่ยอมแก้สักทีแล้วถ้าเกิดอะโอเคอยากจะย้อนจริงๆอยากจะพูดอะไรจริงๆเนี่ย เอาหัวข้ออื่นได้ไหมหัวข้อใหม่ๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เกาะนั่นแล้วอ่ะคือเรารู้แล้วว่าเกาะนั้นมันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างมันโหดร้ายแค่ไหนมันต้องรวบรวม hunter rank อะไรเพื่อที่จะไปจัดการเออกูรู้แล้วโอเคพี่กูรู้แล้วมึงพอได้แล้วมึงมึงกลับไปเล่าเหตุการณ์ปัจจุบันหรือว่าอะไรก็ได้ที่ที่แบบน่าสนใจเหมือนเรื่องราวของไอ้พ่อของไอ้ซองหรือ อะไรพวกนั้นอะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผมขัดใจในตอนนี้นะ ทีนี้ก็เป็นการ action กลับมาใช้แบบเส้นที่มันลื่นไหลดูดิ โอ้โห มุมกล้องแม่งอย่างกับ Ufotable อย่างกับ Wit Studio นะครับ อีกนิดเดียวเป็น Fate จริงๆ อันเนี้ยดู อือหือโอ้โห อลังการยิ่งใหญ่สมกับเป็นการกลับมาของภาค Arise จริงๆ นะฮะ ก็สู้กันสู้กันไปสู้กันไปอ่ะมันจะมีช็อตที่ใช้เส้น blood อย่างนี้ด้วยนะ นี่ดูดิ อือหือช็อตเอ่อใช้เส้น blood นี่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย มันทำให้นึกถึง feel ของพวกอ่ากูเลนลากันอะไรพวกนั้น ทีนี้ก็สมาคม hunter ก็แบบว่ามาจากไหนไม่รู้นะครับ อยู่ๆก็มาตรวจสอบ แล้วทุกคนก็เข้าไปใน dungeon กันหมดนะครับ เห็นหมดว่าพี่ซองจินอูทำอะไร เออก็สู้กันไปสู้กันมานะครับ ซึ่งไอฉากแอคชั่นเนี่ย อย่างที่บอกไปอีกนิดเดียวแม่งจะเป็น Fate จาก Ufotable แล้วทุกคน ไอ ซี จี อ่ะถึงแม้เราจะเห็นเขาใช้แต่มันใช้เนียนนะสำหรับผมผมว่าใช้เนียนเลย ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับเนี่ยดูดิฉากตัดฉากอะไรโอ้โหกล้องแบบ ดิจิตอลไปแบบดิจิตอลดิจิตอลแล้วก็มันจะมีพวกฉากที่กล้องไปพร้อมกันกับตัวละคร มันให้ความรู้สึกแอบคล้ายคลึงงานของทีมงานจาก Wit Studio เหมือนกันนะ พวก animator ที่เคยทำ Attack on Titan อะไรเงี้ยมันมีบางช็อต แต่มันมันยังไม่ใช่หรอก ผมแค่รู้สึกมันได้กลิ่นอายอะไรทำนองนั้น ซึ่งไอ้ฉากเนี่ย ถ้าเกิดได้อิตาอาริฟูมิอิไมมาทำมันจะสุดมาก เพราะว่ามันเป็นฉากต่อสู้กันกับไอ้พวกตัวใหญ่ๆ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วถ้ามันเป็นมุมกล้องแบบ Attack on Titan นะทุกคนลองคิดดูดิ ถ้าเป็นมุมกล้องแบบ Attack on Titan น่ะแม่งจะ epic ขนาดไหนวะ เสียดายวะถ้าเกิดอิตาอาริฟูมิอิไมแกมาได้นะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเจ๋งเป้งมากๆนะฮะ ช็อตเนี้ยเอาตรงๆ ผมว่าไม่ใส่ก็ได้ ใส่เป็นภาพสไลด์มาหรือว่าแบบการต่อสู้ธรรมดาก็ได้ แต่เขาก็พยายามใส่ motion ทำให้มันขยับตลอดเวลานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่ใช้งานแอนิเมชันสูงมากๆ อ่า อะไรพวกนี้ดูฮะ การใช้พลังเวท โอ้โห นี่ มันจริงจังแบบระดับนี้แล้วนะ งานภาพของ Solo Leveling ในภาคที่หนึ่งเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นช็อตอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นแต่ช็อตแบบ เอ่อแอนิเมชันเร็วแบบฟึบฟับฟึบฟับไม่ได้เป็นงานแบบโชว์ภาพโชว์แอนิเมชันพริ้วไหวโชว์ฟิสิกส์อะไรอย่างนี้ คือผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมานะครับว่าไอช็อตนี้ใครทำใครเป็นคนกำกับแอนิเมชันหรืออะไรอย่างนั้น คือเราเราไม่ได้เนิร์ดถึงขั้นแบบว่าจะดูอนิเมะสักตอนหนึ่งเนี่ยต้องไป search แล้วว่า <laughs> ใครแม่งเป็นคนวาดช็อตนี้นะ แต่ก็ดีฮะก็ดีนี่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 ดู โหนมาอย่างนี้ ผมแอบนึกถึงงานของอิตาชินโกยามาชิตะอยู่นะ ทีนี้ถามว่าช็อตไหนที่ผมอยากให้มันเป็นงานของทีมงาน Attack on Titan มาทำมันก็เป็นฉากนี้แหละฮะฉากที่แบบ ไอตัวลูกพี่ใหญ่เนี่ยแม่งแปลงร่างเป็นไททันมหึมาจะเหยียบพี่ซองของเรานะฮะ มันดูดิ มันค่อนข้างที่จะเป็นมุมกล้องที่ นะ ถ้าเกิดได้ระดับแบบ Wit Studio มาทำช็อตนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะสวยมากๆ และน่าจะลื่นมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้แย่นะบอกก่อนว่ามันไม่ได้แย่มันไม่ได้อะไรนะ โอเค จากนั้นก็สู้กันสู้กันแล้วก็พี่ซองก็จัดการไอตัวของหัวหน้าเผ่าออกไปนะครับ จากนั้นก็ทำการสกัดเงาโชว์ไปหนึ่งดอก ซึ่งไม่ได้สนใจเลยว่าใครกำลังดูอยู่ตอนนั้นคือพี่แกแบบกำลังมุ่งอ่ะกำลังแบบว่าเฮ้ยอยากจะลองวิชาสักหน่อยอามา ซึ่งก็สกัดเงาโชว์สาวๆไปนะครับ แต่มันก็มีจังหวะการกำกับที่มันตลกที่มันโอเคใช้ได้ตั้งแต่เริ่มเปิดตอนมาแล้วแหละกับการที่ตัวละครหลักของเราทำอะไรแบบอ่องๆอ่ะนางเอกก็หยิบเอา pickaxe เข้ามาใน dungeon พระเอกก็แบบอ้าวลืมว่าไอหัวหน้า High Orc มันชื่ออะไรวะ งั้นกูตั้งชื่อมึงว่าไอเขี้ยวแล้วกันไอเขี้ยวเออเขี้ยวมึงมันใหญ่ดีอะไรอย่างงี้นะเออก็ตั้งชื่อแบบส่งๆไปเจ้าเขี้ยวเออไอคิบะนะฮะที่เหลือก็ตามที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องนั่นแหละ ในตอนนี้เราได้อะไรไปบ้างครับ ตอนนี้เราได้เห็นงานแอคชั่นที่มันจริงจังนะ มีความ smooth ลื่นไหล มีการใช้ art style ที่เต็มไปด้วยความเป็นแอคชั่นนะครับ มีงานที่มันทำให้เราสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของ animator ระดับปรมาจารย์หลายๆ คนในนี้ แล้วก็แสงสีเสียงเนี่ยก็จัดเต็มนะครับ ผมชอบมากไอ้ sound effect เนี่ยมันเหมือนย้อนกลับไปดูพวก Sword Art Online แบบเสียงแบบตุ้มวิววุบอะไรที่มันรุนแรงรุนแรงที่เราเคยสัมผัสอะไรพวกนั้นเออมันก็มันก็อยู่ในนี้แหละ ซึ่งมันก็เป็น preset เดียวกันกับ Sword Art Online ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนั่นแหละนะ ตอนที่ไอหัวหน้า rank A นี่มันฟันออกหรือว่าฟันอะไรเงี้ยเราก็สัมผัสได้ว่าเออนี่มันมุมเดียวกันกับคิริโตะเลยนี่หว่าอะไรพวกนี้นะฮะการดำเนินเรื่องอ่ะอาจจะขัดใจเล็กน้อยแต่ยังโอเคใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้โผล่มาทำให้ฉากแอคชั่นมันเสียอรรถรสขนาดนั้น แล้วก็ปิดเรื่องได้ดี ปิดตอนจบได้ดี ปิดตอนจบแบบจบตอนจริงๆ ไม่ได้ตัดจบแบบห้วนๆนะครับโอเค ก็ถือว่าการกำกับใช้ได้ในตอนนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับตอนที่ หก นี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะขอบคุณสมาชิก member ทุกท่านด้วยนะครับที่กดสมาชิกกันเข้ามานะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอา